เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทาง a l t i m a e Hair Center ของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจให้เราช่วยดูแลก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมหวังในทุกสิ่งตลอดปีและตลอดไปนะครับเดินทางในช่วงปีใหม่ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสุขสันต์วัปีใหม่ครับ